ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชาติทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดสิน้นตั้งแต่เอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดเนเียนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเราจิตญาณภาคทิพย์ทั้งหลายนะภูมิต่ำทั้งหลายนะที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจําโดนามแห่งคุณสายมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายก็ตามนะเราภาคทิพย์ของผู้โปรดสั์ทั้งหลายนะทั้งที่ถูกสะกดถูกครอบงำใดๆก็ตามนะหรือว่า ถูกควบคุมอยู่โดยภาคมืดภาคมารพญามาต่างๆทั้งหลายก็ตามหรือซาตานทั้งหลายก็ตามทั้งสิ้นนะทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ พุทธังสรานังัจฉามิธรรมังสรานังัจฉามิสังขังสรานังัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรานังัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรานังัจฉามิทุติยัมปิสังขังสรานังัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรานังัจฉามิ ตาตียมปิธรรมังสรานังคัจามิตาติยมปิสังขังสรานังคัจามิขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์สมเป็นธานมู่เหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนไตรัยแด่พระรรสัจธรรมและการโปรดสัต ตามองค์มหาบารมีกรรมใดๆที่เคยครอบงำเคยแทรกแซงจิตแทรกแซงนิมิตชักจูงจิตเคยล่อลวงหลอกลวงองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์หรือครุรุบาอาจารย์ทั้งหลายผู้คนทั้งหลายด้วยวิถีญาณด้วยอภินยาอิทธิทลิ์เดช ด้วยนิมิตการสร้างภาพและเสียงการใช้คำพูดโกหกหลอกลวงสร้างเรื่องสร้างราวบิดเบือนความเป็นจริงเพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งานการแทรกซึมการปั่นจิตปั่นใจในหมู่ผู้โปรดการกั่นแกล้งรังแกการข่มขู่คุกคามการบีบบังคับ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมหรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจในการเป็นการอยู่ของผู้อื่นดึงให้ผู้อื่นออกห่างจากพระสัทธรรมออกห่างจากการโปรดสัตว์เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวนอยู่กับความกังวลแห่งตนการปลอมตัวเป็นองค์มหาบาร,รมี ผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายแอบอ้างองค์มหาบรารมีแอบอ้างพระสัจธรรมและกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย,ยาพรรเพื่อลอ่อลวงให้ผู้อื่นไกลห่างจากพระสัจธรรมให้หลงเข้าใจผิดหลงยึดติดในรูปลักษณนะรูป,ปรธรรมนามธรรมอย่ยางใดอย่างหนึ่ง แห่งองค์มหาบรารมีแห่งกิจการโปรดสัตว์จนบิดเบือนเนื้อหาพระสัทธรรมตัดรอนบันทอนผู้โปรดสัตว์หรือสรพสัตว์ทั้งหลายไม่ให้สว่างสวยัยตามพระสัจธรรมการแอบ,บอ้างองคุณเบื้องสูงพสเพื่อหากินหาผลประโยชน์สร้างเป็นสำนักตำหนักลัทธินิกาย พาผู้คนทั้งหลายต้องหลงวกวนหรือเป็นเหตุให้เกิดความอหังการปฏิเสธปฏิฆะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรสัทวหรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายกรรมที่เคยใช้คุณสายมนดำเดรชานวิชาเวทมนต์คาถาอำนาจจิตวิเดชทั้งหลาย,ลายในการเชื่อมจิต ครอบงำจิตชักจูงจิตผู้อื่นการใช้พลายกระซิบในการสร้างอำนาจเหนือผู้อื่นให้ตกอยู่ในการควบคุมทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบเพื่อกักขัง่วงเหนียวเพื่อดูดกลืนพลังชีวิตดูดกลืนบารามีครอบงำเอาไปเป็นบริวารเป็นค่ารับใช้หรือเพื่อนำเอาบารามีของบุคคลอื่น ปใช้ในทางที่ผิดใช้ในการสร้างความหลงงมงายหรือสร้างความมืดมนความวกวลนความหวาดกลัวให้แก่สังสารวัตรใช้ในการกีดการขัดขวางกีดในการโปรศัสท,ทั้งหลายใช้ทุกวิธีการในการผ่องถ่ายวิบากหรือเวทนาให้แก่ดวงจิตอื่น เพื่อสร้างความหวาดกลัวความหวั่นไหวปิดกั้นปิดบังความขี้คลายสว่างสวย,สวสวยแห่งมูเหล่าสรสรพสัตว์ทั้งหลายหรือซ่องสมุมกำลังในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลายการแกล้งรังแก่กีดกันขัดขวางต่อมูเหล่าผู้โปรดสัตว์ต่อกิจการโปรดสัตว์ต่อองค์มหาบารมี ต่อพระศาสนาที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติทุกการทุกกับทุกพุทธันดรกรรมที่เคยทำสัญญาปีศาจก,กับมูเหล่าซาตานหรือภาคมืดภาคมารทั้งหลายพาพาาเพื่อนำเอาวรรมีของซาตานหรือภาคมืดภาคมารเอาไปใช้ในทางที่ผิดจนติดเงื่อนไขติดในสัญญา ต้องตกอยู่ในความควบคุมหรือถูกผูกมัดพันธนาการให้ต้องรับใช้เหล่าซาตานหรือภาคมืดภาคมารโดยไม่รู้ตัวมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอทรงได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมทั้งหมดทั้งมวลให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและหากครั้งหนึ่งคราใดาก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย,ลายจะถูกครอบงำ,ถ,บงำถูกชักจูงจิตล่อลวงหลอกลวงเพื่อนำเอาบารมีไปใช้ในทางที่ผิด,ผดเพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปเป็นบริวาร เป็นท่ารับใช้เพื่อไม่ให้สว่างสวัยตามพระสัจธรรมเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญหรือก่อให้เกิดความหวั่นไหวความหวาดกลัวเตะทวงหน่วงรั้งทำให้เกิดความเนื่อช้าต่อพระสัจธรรมส่งเสริมความวกวนต่อมูลเราสรพสัตทั้งหลายหรือนำไปใช้คัดงาง กับองค์มหาบาร,รมีเองก็ตามไม่ได้เป็นไปเพื่อความขี้คลายสว่างสวยร่วมกันต่อสังสารวัตรโดยรวมข้าพเจ้าขออธิษฐานปิดบาร,รมีของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่นที่ครอบงำข้าพเจ้าได้นำบาร,รมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิด ในการก่อกรรมทำเข็ญต่อเวรต่อกรรมต่อพบต่อชาติกับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อีกต่อไปข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนถวายทาตุขันแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อรองรับความขี้คลายสว่างสวัยในพระสัจธรรมเพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี ผู้โปรสัตว์หรือครุรุบาอาจารย์ทั้งหลายหากมูหนึ่งเหล่าใดก็ตามได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในการซ่องสมกำลังทำคุณใสมนดำเล่นเวทมนขาาคมส่งเสริมความหลงวกวนใช้ในการวางแผนคิดมีดีมีร้ายต่อพระศาสนาต่อกิจการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบาร,รม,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 มีผู้โปรดสัตว์และครุรุรบาอาจารย์ทั้งหลายนำมาใช้ในการเบียดเบียนสนรรพชีวิตทั้งหลาย,ห,ลายหรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระจธ,ธรมร,ร,ธธรมจนทําให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและสังสารวัตรโดยรวมต้องตกต่าลงสู่อบัยภูมิขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระจธรรมทั้งหลาย จงประสบแต่ความล้มเหลวาพางพินาศลงโดยทุประการเทิน,น,ททนขอประกาศถอดถอนส่นงคืนกำลังและบารมีทั้งหลายที่ถูกภาคมืดภาคมานหรือภาคส่วนอื่นได้นำเอาไปใช้ในทางที่ผิดผดูดกืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเองเพื่อการก่อกรรมทำเข็นต่อพระศาสนา ต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีหรือต่อสังสารวัตรแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายขอส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลายที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยจากพระสัจธรรมจากองค์มหาบารมีคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป และขอถอดถอนคุณสมนดำคาถา,าคมเวทมนต์ทั้งหลายการสะกดจิตสะกดวิญญาณที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นหากสิ่งที่ภาคมืดภาคมานและซาตานทั้งหลายหรือบริวารของเหล่าภาคมืดภาคมานไม่ว่าจะเป็นหมอผีร่างทรง พระสงฆ์แม่ชีจอมขมังเวททั้งหลายได้กระทำกับข้าพเจ้ามิใช่สิ่งที่เป็นวิบากแห่งข้าพเจ้าที่เคยกระทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมองค์มหาบารมีทั้งหลายทรงรองรับทรงเป็นประธานขอให้กรรมของเหล่าซาตานและภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่านั้น จงย้อนกลับตีกลับสะกดกลับกักขังเป็นพันธนาการให้หมูเหล่าซาตานและภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาความเจ็บปวดทุกทรมานเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งทางกายวาจาใจนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปตลอดการเทิน ขอประกาศชดใช้นี่เวณี่กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กร,รณีกรรมต่อเจ้ากรรมในเวณทั้งหลายต่อเจ้ากรรมในเวณของเจ้ากรรมในเวณของทุกหมู่เหล่าต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรโดยทีวาสนาบาร,รมี ที่มีต่อพระศาสราที่มีต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลาย,อาลายขอชดเชยชดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระาศาสนา,สา,านและมหาสังฆทานในทุกๆครั้งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิน้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยความสมุดเฉดขาดความทะลุทะลวงและอนุภาพในการโปรดสัตว์โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทินอโหสีอโหสีอโหสีโสส Okay. อ,อยากน้ำหน่อยทางบ้านด้วยนะอะมีส่วนในทั่วกันในทุกมูลเราชั้นภูมิเราเอาไป,ไปไภูมิสีทั้งหลายน้ำผ้ามืนผ้ามาด้วยอ้ามีส่วนในทั่วการ